ช่อฟ้าเล่นเชิงเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับเรื่องท้องอย่างเดียวนะครับนี่ไม่ต้องห่วงเลย ดีแน่นอนนะครับ ดีเหลือเกินนะครับเร็วฉลาดแล้วก็แม็ก ช่อฟ้าแข็งแรงดูหน้าตลอดนะครับลูกชายของสามีเกิดมาความทนเลยทีเดียว ลุ้นไปช่อฟ้าเดิน ไม่มีช่องเอา เดินไปเรื่อยนะครับ
โอ้ยเริ่มเปิดเบอร์แข้งแล้วครับ
ของเรืองแสงช่องแคบๆ แข้งขวาครับ ครับยกซ้าย แข้งตัดล่างเลยครับช่อฟ้า
มาครับโอกาสไม่ได้ช่อฟ้า ซ้ายขวาก็เบียดเข้ามาเรื่อยๆเปี้ยงเดียวนี่หมดที่กรรมการนับนะครับแต่ว่าไฟต์นี้นี่ดูอาการไม่ตกเลยครับพยายามเบียดเข้าไปโอ้โหวงใน จับที่วงในนะครับเพราะว่าเขาแข็งแรงเหลือเกิน ไปไม่ได้นะครับจับที่วงในไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ปะทะนะครับแล้วก็มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีแข้งรบกวนอยู่ตลอด
สวยตลอดนะครับช่อฟ้ากำลังตัว เร็วตี สุดครับ ของพีทีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับทางบริษัทก็เสียเขานะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับคุณโค้ชเพชรเดมแล้วก็คุณดรโยกนะครับคุณปิยรัตน์แล้วก็คุณสุรศักดิ์นะครับคุณไพรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องผู้บริหารออกมาอีกแล้วชอบตลอดเลยทีเดียวนะของซีทีนะครับแล้วก็เข้ามานะครับ ทางด้านพื้นที่แล้วก็สื่อด้วยและสื่อคนที แล้วก็มีสื่อนะครับแล้วก็คุณเจ้าคุณชินเทวนะครับ นี่ครับ ตัดเต็ม เลย เต็มที่เลยครับ ดีแบบนี้ครับ สามนะครับกับสองที ศึกเพชรยินดีทีได้เลยครับของฟ้าเอา มาแล้วสองมาแล้วหมดยกที่สองครับคู่เดียว CS ชุดนะครับ แทงไป ติดตลอดครับช่อฟ้าไม่ติดแล้วคออยู่ได้นะครับเจอหมัดสูงเหมือนกันครับคมปฏักเอาช่อฟ้าขยับ ติดไปตลอด สอง ครับ คมปฏักครับ ไม่ สิครับ มีสองการสองการไม่อยู่ครับ
วงในนี่ก็แข็งเอาไว้นะครับเข้าซ้ายจะตีไม่ถนัดนะครับตีไม่ได้นี่เหนื่อยแน่ครับ
ตัวนี้แล้วช่อฟ้าเกินเข้ามาทันที เหมือนกับเอาลูกแข็งแล้วน้ำเงินเดินมาแล้วชนะ ลูกนี้ขยับเข้ามานะครับ ไปแล้ว ช่อฟ้า แดง ต้องคมปฏัก อันนี้ไม่ได้กรรมการต้องแยกนะครับ มีคมปฏักครับ เดินแข้งแดงที่หันเขียว เดินเขียวซ้าย ดูครับโค้ง ต้องดูครับว่าจะแข็งกี่แข็งเข้ามาตีได้ครับตอนนี้ตีเข้ามาช่อฟ้า ใส่ เขาที่แทง ครับใส่แล้วก็ไปทีครับเลือด โอ้โห ตกใจ
ช่อฟ้าโดนใช่ครับโอ้โหวงในตอนนี้พยายามจะเบียด แล้ววงในนี่เบียดตีไม่ได้โอ้โห
ไปมาแค่สอง ช่วงของทอง มาแล้ว มาเดียว ยังไม่จบเวลานะครับ
อัปเดตราคาล่าสุดครับระหว่างพักยกครับราคาเสมอเงินครับเสมอเงินแล้วก็ไหลไปเงินต่อ 7-4 ครับน้ำเงินต่อ 7-4 ร้อง2รองเพื่อนๆที่ดูคลิปกับผมอยู่นะอาจจะสงสัยว่า ทำไมราคาแดงแข็งจังเลย ทำไมราคาอยู่แดงน้ำเงินก็เตะได้นะทำไมราคาอยู่แดงนะครับ ก็ราคารอแดงนะครับราคารอแดงรอให้แดงเดินรอให้แดง เบียดสู้เข้าไปครับเพราะฉะนั้นขาต่อก็ต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการต่อสู้ต่อทบไปเรื่อยๆครับ ราคาปัจจุบันอยู่น้ำเงิน 7-4 ร้อง2รองครับเพื่อนๆครับ
ได้เหมือนกันนะครับก็ ราคาสีหนึ่งคนนะครับที่ สุด
มาครับยกสุดท้ายครับ
เล่นในกันทางกัน
เอาละครับต่างฝ่ายต่างยังไงเอ่ย คมปฏักนี่ถอยตั้งรับแล้วครับเราก็ช่อฟ้าเตะขวาอ้าวมาแล้วครับถือว่าเป็นการชิงดำแล้วกันราคานี้ ผมให้ชิงดำครับราคานี้ครับ อันนี้ถ้าตามราคานะครับไม่ได้ตามสายตานะ ตามสายตาก็ต้องขอความกรุณาเพื่อนๆแล้วครับช่วยคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยคิดว่าใครน่าชนะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ แต่น้ำเงินต่อ 5-2 น้ำเงินต่อ 5-2 ช่อฟ้าก็เดินไปครับเดินเข้าหาท้าสู้ชนต่อยหมัดขวาเตะขวา คมปฏักถอยตั้งรับรอออกอาวุธเหมือนเดิม
เบียดกันอยู่
คมปฏักเตะขวาช่อฟ้าเตะขวาแลกกันคนละดอก และยังไงไอ้ครับแทงขวาคมปฏักช่อฟ้าบิดบิดบิด แล้วก็เทลงไป น้ำเงินต่อ 4-1 อยู่นะครับน้ำเงินต่อ 4-1 แล้วก็พอใจครับ อย่างที่บอกครับเรื่องราคาก็เดี๋ยวเพื่อนๆที่ใครอาจจะไม่รู้เรื่องราคานะหรือว่าทำไมเขาถึงตั้งตัวอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงตั้งอย่างนี้ก็อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้มันราคารอแดง แต่ว่าเพื่อนๆชอบมวยแบบไหนล่ะชอบมวยตั้งรับรอออกอาวุธหรือชอบมวยเดินเข้าหาท้าสู้ตีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วถือว่าเราเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้เพื่อนๆได้แสดงความคิดเห็นกันครับเพื่อนๆรักใครเพื่อนๆชอบใครและที่ดูมาจากที่ผมถ่ายไว้เพื่อนๆคิดว่าใครชนะให้คอมเมนต์บอกกันมาด่วนๆเลยครับคอมเมนต์บอกกันมาครับแสดงทัศนะกันนะครับขอแบบสุภาพหน่อยนะพี่นะครับแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับบนล็อกตะโกนหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวนะครับเสมอไหนเสมอกันราคาเสมอไหนเสมอกันครับ ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ ลุ้นระทึกครับ คมปฏักชนะครับนี่ครับผลออกมาแล้วครับ คมปฏักชนะครับ